ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ต้องขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ไปลอยบักจกเพิ่นมานะครับ เพื่อสิบอกสูตรของพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ นี่คือบักจกที่เพิ่นเฮ็ดนา 100 ไร่ขึ้นทุกปีนะครับพี่น้อง บักจกผานครับ จากผานเก่า สิเป็นผานรถน้อยก็ได้ รถใหญ่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ รถนะครับ แทรกเตอร์ก็ได้ รถไถเดินตามก็ได้นะครับ วิธีทำนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นว่า บักจกหนึ่งคืบครับพี่น้อง บักจกหนึ่งคืบก็คือ หนึ่งคืบนี่หมายถึงหยังพี่น้อง นี่ครับ หมากมันนะครับพี่น้อง คืบเอาเลยครับนี่ นี่คือหมากมันนะครับ หมากหนึ่งคืบนะครับพี่น้อง ฝั่งทางข้างนะครับพี่น้อง ฝั่งทางข้างนี่ ฝั่งทางอันหงอนกับฝั่งทางที่มันเข้าดินนี่นะครับ พี่น้อง หนึ่งคืบเด้อนะครับ เอาคืบจะหงอนไปนี่ละ หงอนไปทางเข้าดินหนึ่งคืบนะครับ ข้างมันนะครับพี่น้อง ข้างมันนะครับ ก็คือบ่เต็มคืบเด้อพี่น้อง บ่เต็มคืบนะครับ ก็ประมาณนะครับ ยับเข้ามาจากคืบเป็นข้อนิ้วหนึ่งครับ ข้อนิ้วหนึ่งของนิ้วชี้เด้อพี่น้องนะครับ ข้างมันนะครับ นี่ เอาพี่น้องเปรียบเทียบเอา เอาสองข้อนิ้วครับ สองข้อนิ้วของข้อนิ้วชี้เด้อนะครับ พี่น้องผู้ใหญ่ส่ำใดก็เฮ็ดตามสูตรเจ้าของนั่นแหละครับ พี่น้อย คันผู้ใหญ่คืบใหญ่ก็เฮ็ดคืบใหญ่ คืบน้อยก็เฮ็ดคืบน้อยเด้อนะครับ ก้นดีเป็นตาหน่ายครับนี่ เอาไปลอยมา ไปลอยมา เอาสูตรเพิ่นมานะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนา 100 ไร่กันทุกปีครับ นี่ได้ด้านข้างมันนี่พี่น้อง เบิ่งด้านข้างมันนี่นะครับ อีกจุโป้จิกริมหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกก้าวออกไปคือคืบออกไปก็คือ นั่น ยับเข้ามา 2 นิ้วนี่ครับ นี่เห็นบ่ สองข้อนิ้วมือนี่นะครับ นี่ข้างมันเด้อ แต่ว่าหมากมันเต็มคืบเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ด้ามครับ ด้าม เดี๋ยวสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ด้ามคือ 6 คืบครับ ตามสูตรโบราณเฮานะครับพี่น้องเฮา ด้ามคือ 6 คืบเด้อ ด้ามไม้ครับ เพิ่นเอาด้ามไม้นี่ เพิ่นเฮ็ดป่องน้อยๆอยู่หั่นนะครับ ป่องน้อยๆ ป่องไว้ตะสูบด้ามล่ะ แต่ว่าป่องอย่าป่องใหญ่เด้อพี่น้อง ป่องน้อยเด้อ คันป่องใหญ่อมน้ำเด้ น้ำเข้าเด้ ยามเฮาแบกไหลจากใส่บ่าไหล่เฮาเด้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาอย่าเฮ็ดป่องใหญ่ปานนั้น แล้วก็เฮ็ดอันเวลาตีไม้เข้าไปให้ฟิตๆครับ คืบเลยครับพี่น้อง 6 คืบครับ เอานิ้วกลางเด้อ นับด้ามเอานิ้วกลางครับ อันหมากก็เอานิ้วกลางคือกัน เฮาผู้ใหญ่ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง คนคืบใหญ่ก็มี คืบยาวก็มี แต่ว่าก็สิร่างกายใหญ่นำเด้ ก็สิก้นได้ใหญ่นำนะครับ เฮ็ดคืบใหญ่ไปนะ เอา หนึ่งคืบ สองคืบ นี่ผมก้าวคืบให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ คืบไป 6 คืบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คืบไป 6 คืบนะครับ ก้นดีครับพี่น้องนี่ ก้นดีนะครับ โอเคเลย ด้ามก็ใหญ่พอประมาณพอสมควรนี่แหละ ด้ามเสียมนี่แหละเนาะ หรือว่าด้ามขายตามห้างตามร้านทั่วไปนั่นนะครับพี่น้องครับ คันแม่นด้ามผู้ใดมีไม้ดีๆก็โอ้ยแฮ่งสิคักนะครับ เฮ็ดไปตามสูตรเจ้าของครับพี่น้องเฮานะครับ นี่ป่องเพิ่นเฮ็ดส่ำนี่ นี่ได้ป่องสั้นๆหนึ่งเด้นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นป่องบ่นี่ ถึงโมเมนต์สิประมาณ 6 เซนหนึ่งว่าป่องนี่นะครับ คันแม่นอันนั้นก็ 2 นิ้วไปนี่ล่ะ นี่ป่องเพิ่นเฮ็ดบ่ยาวเด้ป่องนะครับ แต่ว่าด้ามต้องเป็นด้ามไม้แก่นเด้อ คันป่องสั้นเด้อพี่น้อง คันป่องสั้นต้องเป็นด้ามไม้แก่น คันด้ามไม้ธรรมดาไม้ไผ่ไม้หยังหักเร็วครับ ไม้ยูก็หักเร็ว เอา สูตรพี่น้อง สูตรลอยเอาเฮานะครับ ก้นดีเป็นตาหน่ายครับ มื้อนี้เอาไปลอยเอาบักจกมาเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สุดยอดบักจกหรือว่าจอบผานนะครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องครับ ผาน ผู้ใดมีผานอย่าถิ่มเด้อ เอามาเฮ็ดสูตรนี้ก้นดี บอกต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับ